สวัสดีครับพี่น้อง คลิปนี้ก็มีข่าวนะครับ ใส่ไม่ยั้งกองทัพอากาศอิสราเอลถล่มโจมตีฐานที่มั่นใหญ่ของกลุ่มก่อการร้าย Hezballah มากกว่า ห้า แห่งเสียหายยับเยินไม่มีชิ้นดี และ RIP ทหารอิสราเอลเสียชีวิตเพิ่มอีกสองนายในฉนวนกาซาตอนกลางจากการโดนซุ่มโจมตีจากกลุ่มก่อการร้ายฮามาสชั่วร้าย และกองทัพอิสราเอลระเบิดทำลายจุดซุ่มโจมตีของกลุ่มก่อการร้ายฮามาสในปล่องกลางทะเลทรายใส่ไม่ยั้ง เมื่อวันที่ หนึ่ง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีข่าวรายงานว่าได้มีข่าวสารสงครามการสู้รบระหว่างกองทัพอิสราเอลและกลุ่มก่อการร้ายฮามาสและ Hezballah หลายเหตุการณ์ด้วยกันนะครับ โดยเหตุการณ์แรกเป็นเหตุการณ์ที่ชะตาขาดของกลุ่มก่อการร้าย Hezballah อย่างต่อเนื่องนะครับ เมื่อกองทัพอากาศอิสราเอลถล่มโจมตีใส่กลุ่มก่อการร้าย Hezballah ทั้งวันทั้งคืนเลยทีเดียวนะครับ จากการที่กลุ่มก่อการร้าย Hezballah มาทำไม่ดีมาทำชั่วต่อประเทศอิสราเอลก่อนนะครับก็ถูกกองทัพอากาศอิสราเอลโจมตีตอบโต้อย่างสาสมแบบนี้นะครับ โดยกองทัพอิสราเอลรายงานไว้ว่าชั่วข้ามคืนที่ผ่านมาเครื่องบินรบเทพของกองทัพอิสราเอลทั้ง เอฟ สิบหก เอฟ สิบห้า เอฟ สามสิบห้า และเครื่องบินรุ่นอื่นๆนะครับรวมถึงโดรนโจมตีถล่มกลุ่มก่อการร้าย Hezballah ในพื้นที่ต่างๆมากกว่า ห้า แห่งนะครับในทางตอนใต้ของประเทศเลบานอนตามที่กองทัพอิสราเอลได้กล่าวไว้ ซึ่งกองทัพอิสราเอลได้กล่าวว่าจุดที่ถูกทำลายโดยมือของเครื่องบินรบเทพของกองทัพอิสราเอลนั้นประกอบด้วยฐานสังเกตการณ์อาคารโครงสร้างพื้นฐานของกลุ่มก่อการร้าย Hezballah รวมถึงจุดปล่อยจรวดของกลุ่มก่อการร้าย Hezballah ในเมืองเคียม เมืองคาคีลา เมืองไบดา เมืองโอเดเซ และมีอันจาบันนะครับ งานนี้ก็ถูกกองทัพอิสราเอลถล่มโจมตีซัดตึมซัดตึมใส่ไม่ยั้งอย่างต่อเนื่องนะครับ ถล่มโจมตีจะทำให้เกิดระเบิดเถิดเทิงเสียหายยับเยินไม่มีชิ้นดี เกิดกลุ่มควันและเปลวไฟลุกพวยพุ่งนะครับ จากตำแหน่งของกลุ่มก่อการร้าย Hezballah ที่ประจำการอยู่ในพื้นที่แห่งนั้นนะครับ และคาดว่าทำให้สมาชิกกลุ่มก่อการร้าย Hezballah ดับเกลื่อนดับสยองแน่นอนนะครับ จากการที่มาทำร้ายประเทศอิสราเอลก่อน งานนี้กองทัพอิสราเอลก็ปราบปรามกลุ่มก่อการร้าย Hezballah ควบคู่ไปกับทำลายกลุ่มก่อการร้ายฮามาสในฉนวนกาซาอย่างต่อเนื่องเรื่อยมานะครับ โดยเฉพาะกองทัพอากาศอิสราเอลนะครับ ที่เป็นกำลังหลักและสามารถโจมตีกลุ่มก่อการร้าย Hezballah โดยที่กลุ่มก่อการร้าย Hezballah ไม่สามารถสกัดกั้นได้เลยแม้แต่ลูกเดียวนะครับ เพราะว่าอาวุธยุทโธปกรณ์ไม่เพียงพอนะครับ ที่กลุ่มก่อการร้าย Hezballah จะใช้ยุทโธปกรณ์สกัดเครื่องบินรบเทพของกองทัพอิสราเอลนั้นไม่ได้แม้แต่ลูกเดียวนะครับ ยิงไปกี่ลูกก็โดนใส่หัวกลุ่มก่อการร้ายฮามาสและ Hezballah ทุกลูกนะครับ ส่งกลุ่มก่อการร้าย Hezballah รวมถึงฮามาสไปเกิดใหม่รายงานตัวกับพระเลาะหรือโยวานต่อไปนะครับ ตอนนี้พระเลาะส่งงานหนักเหลือเกินนะครับ มีทั้งฮามาส Hezballah ไปรายงานตัวอย่างต่อเนื่องนะครับ รวมถึง ไอ อาร์ จี ซี ลูกน้องอิหร่านด้วย ที่ไปรายงานตัว กับพระอัลเลาะห์อย่างต่อเนื่องนะครับ เพราะว่าไปก่อการความเข็ญกับประเทศอิสราเอลไว้เยอะงานนี้นรกก็เรียกหากลุ่มก่อการร้ายชั่วร้ายเหล่านี้นะครับพี่น้องให้ไปรายงานตัวกับพระอัลเลาะห์ให้ส่งงานหนักอย่างต่อเนื่องนะครับ จากผลกรรมที่ตามสนอง Hezballah และฮามาสเองนะครับโดนสัตตึมทั้งวันทั้งคืนเลยทีเดียวเสียดายที่เป็นภาพขาวดำนะครับพี่น้อง ถ้าเป็นภาพสีคงจะสะใจกองเชียร์น่าดูนะครับ จากการที่กลุ่มก่อการร้าย Hezballah มาทำไม่ดีกับประเทศอิสราเอลไว้เยอะนะครับพี่น้องกองเชียร์ทางอิสราเอลก็ต้องเยอะไปธรรมดานะครับ ที่เชียร์ให้อิสราเอลถล่มกลุ่มก่อการร้าย Hezballah รวมถึงฮามาสให้หายไปจากแผนที่โลกโดยเร็วที่สุดนะครับ เพราะว่าไม้ทุกแก่ท่านทุกนั้นก็ถึงตัวไปแบบนี้นี่เองนะครับ และเหตุการณ์ต่อมานะครับเป็นเหตุการณ์ที่น่าเศร้าของทหารอิสราเอลในหน้าการรบนะครับ เมื่อกองทัพอิสราเอลได้ประกาศการเสียชีวิตของทหารอิสราเอลอีกสองนายนะครับ ที่ถูกซุ่มโจมตีด้วยมือของกลุ่มก่อการร้ายฮามาสในแนวหน้าการรบในฉนวนกาซาตอนกลางนะครับ โดยกองทัพอิสราเอลได้รายงานไว้ว่าได้ประกาศการเสียชีวิตของทหารกองหนุนสองคนนะครับที่ถูกสังหารในระหว่างการสู้รบในฉนวนกาซาตอนกลางเมื่อวานนี้นะครับ โดยทหารอิสราเอลสองคนที่เสียชีวิตคนแรกชื่อ เอส จี ที อิโต อาวิฟ อายุ ยี่สิบแปด ปี แห่งกองพันที่ เก้าสองสามสอง ของกองพันยิปตานะครับ จากคามีเอลนะครับ เสียชีวิตจากการซุ่มโจมตีของกลุ่มก่อการร้ายฮามาส และอีกคนหนึ่งนะครับ ชื่อ เอส จี ที คาคิดาน มูฮาลิมนะครับ วัย สามสิบเจ็ด ปี จากกองพันที่ สองสองสาม ของหน่วยคาเมลีบริดจากเพทาทิกวานะครับ ซึ่งการเสียชีวิตของพวกเขาทำให้ยอดทหารอิสราเอลที่ถูกสังหารในการลุกภาคพื้นดินของอิสราเอลต่อกลุ่มก่อการร้ายฮามาสเพิ่มเป็น สองร้อยหกสิบสาม นายแล้วนะครับพี่น้อง ซึ่งแอดมินก็ขอแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้งจากการจากไปของทหารอิสราเอลเหล่านี้นะครับที่เสียสละเพื่อชาติบ้านเมืองของประเทศอิสราเอลนะครับ เพื่อปกป้องอธิปไตยและกำจัดภัยคุกคามที่มีต่อประเทศอิสราเอลนั่นนะครับพี่น้อง ซึ่งก็เป็นสิ่งที่สมเกียรติสมศักดิ์ศรีพวกเขาอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าพวกเขาเหล่าทหารอิสราเอลที่พลีชีพในศึกสงครามครั้งนี้นะครับทำเพื่อปกป้องประเทศทำเพื่อปกป้องประชาชนตัวเองทำเพื่อชาติตัวเองนะครับ ต่างจากกลุ่มก่อการร้ายฮามาสชั่วร้ายที่ทำเพื่ออัลเลาะห์อักบาร์อะไรก็ไม่รู้นะครับพี่น้อง ซึ่งทำเพื่อการเข่นฆ่าประชาชนผู้บริสุทธิ์ ทั้งที่ประชาชนผู้บริสุทธิ์เหล่านั้นไม่ทำอะไรให้ฮามาสเลยนะครับ แต่ฮามาสชั่วร้ายก็ทำลายคนไม่เลือกหน้านะครับพี่น้อง ไม่สนว่าจะเป็นศัตรูโดยตรงหรือไม่ บางคนก็ไปทำงานที่ประเทศอิสราเอลแค่นั้นครับ อย่างเช่นชาวไทยที่เป็นแรงงานไทยไปทำงานที่ประเทศอิสราเอล ฮามาสยังไม่ปล่อยไว้อย่างเข่นฆ่าพวกเขาอย่างโหดร้ายป่าเถื่อนนะครับ งานนี้กองทัพอิสราเอลก็ต้องตามมากำจัดกลุ่มก่อการร้ายฮามาสให้หายไปจากแผนที่โลก เพื่อกำจัดภัยคุกคามที่มีจากกลุ่มก่อการร้ายฮามาสให้หายไปจากแผนที่โลกโดยเร็วที่สุดนะครับ และเพื่อเป็นการแก้แค้นให้เหล่าประชาชนอิสราเอล ชาวโลกและชาวไทยที่ถูกฮามาส สังหารในการบุกสังหารหมู่อย่างโหดร้ายป่าเถื่อนของกลุ่มก่อการร้ายฮามาสเหล่านั้นนะครับพี่น้องถึงแม้ว่าจะแลกด้วยชีวิตทหารอิสราเอลจำนวนน้อยก็ตามนะครับพี่น้องก็จะต้องกำจัดกลุ่มก่อการร้ายฮามาสให้สิ้นซากให้หายไปจากแผนที่โลกโดยเร็วที่สุดนะครับจนกว่าฮามาสคนสุดท้ายจะหมดลมหายใจจากโลกใบนี้ต่อไปและเหตุการณ์สุดท้ายนะครับเป็นภาพเหตุการณ์ที่กองทัพอิสราเอลถล่มโจมตีจุดซ่องสุมจุดซุ่มโจมตีของกลุ่มก่อการร้ายฮามาสที่ตั้งอยู่ในทะเลทรายนะครับพี่น้องที่มีการระบุว่ามีกลุ่มก่อการร้ายฮามาสชั่วร้ายดักเล่นงานและใช้ปล่องตามร่องทะเลทรายเหล่านี้นะครับทำลายโจมตีทหารอิสราเอลนะครับส่งผลให้กองทัพอิสราเอลไม่ปล่อยให้กลุ่มก่อการร้ายฮามาสซุ่มโจมตีแบบนั้นนะครับจึงนำมาสู่การยิงใส่ปล่องจุดหลุมหลบภัยของกลุ่มก่อการร้ายฮามาสในพื้นที่ทะเลทรายแห่งนี้ตามภาพวิดีโอที่เห็นเลยนะครับพี่น้องไฟลุกฉุดช่วงใช้วันเลยทีเดียวซึ่งคาดว่าได้เป็นโดรนโจมตีของกองทัพอิสราเอลนะครับเล่นงานกลุ่มก่อการร้ายฮามาสที่หลบอยู่ในรูเหล่านี้นะครับคาดว่างานนี้ทำให้สมาชิกกลุ่มก่อการร้ายฮามาสดับสยองคารูกันเลยทีเดียวนะครับดับเกินดับสยองไปเกิดใหม่รายงานตัวกับพระเลาะหรือเยาวานต่อไปนะครับเพราะว่ามาทำเวรทำกรรมกับประเทศอิสราเอลกับประชาชนชาวอิสราเอลชาวโลกและชาวไทยไว้เยอะนะครับงานนี้ก็ถูกกรรมตามสนองถูกเล่นงานอย่างสาสมนะครับเพื่อไม่ให้กลุ่มก่อการร้ายฮามาสเหิมเกริมมาเล่นงานประเทศอิสราเอลและเป็นการกำจัดภัยคุกคามจากกลุ่มก่อการร้ายฮามาสที่มีต่อประเทศอิสราเอลได้ต่อไปในอนาคตนะครับหรือจะบอกได้ว่าฮามาสนั้นมาให้ทุกแก่ท่านทุกเดือนก็ถึงตัวไปแบบนี้นี่เองก็ต้องคอยติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดกันต่อไปด้วยนะครับขอบคุณที่รับชมนะครับวันนี้แอดมินขอจากลากันเพียงเท่านี้ถ้าพูดไม่ชัดพูดผิดยังไงก็ขออภัยด้วยนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดข่าวสารดีๆมาต่อไปขอบคุณมากครับ